สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ มื้อนี้กะกลับมาพ้อกับแม่เช่นเคยนะครับ เด้อ มื้อนี้แม่สิเฮ็ดเมนูแบบอีสานบ้านเฮา
บ้านเฮาเออ
เมนูแบบแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
อืม
แม่ได้หน่อไม้ส้มมาจากบ้านครับ
เพิ่นเฮ็ดใส่ขวด
ใส่กวดเนี่ย
แบบทันสมัย
ครับ มันจังแกะหมดกวดเลย
อืม
ก็ใส่
ปาดนี่เลยแกง
แกงนี่ ปลานี่ครับ ส่วนผสมของแกงหน่อไม้ส้มก็มีหน่อไม้ส้มเฮาล้างเอาไปล้างน้ำเด้อครับ
ล้างบ่ได้ต้มล้างซื่อ
จ้ะ เอาไปล้าง
ๆล้าง
จักน้ำเนาะ
ล้างให้มันเซาอันนี้ซื่อๆดอก
จ้ะ
ถ้าบ่ล้างมันสิส้มโพด
อันนี้ก็เป็น
ตะไคร้
ตะไคร้
แล้วก็มีขิงใส่ขิงนิดนึงไปใส่
ขมิ้น
ขมิ้น
ใส่ขมิ้นนิดนึงนะครับจะไปใส่หมดเดี๋ยวมันสีเหลืองโพดหอม
แล้วก็ใส่ต้นหอมแล้วก็
ใบแมงลัก
ใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเรา
ผักอีตูครับนี่ครับหัวขิงไข่เขาก็
ทุบเอา
ทุบเอาเพื่อความหอม
จ้ะเราบ่ตำ
อันนี้เป็นเครื่องแกง
อันนี้เครื่องที่เราไปคั่ว
เอาไปคั่วแล้วครับมีพริก
แต่มีจีก็จีไฟก็ได้
จ้ะ
แต่อันนี้เราคั่วก็มีหัวหอมพริก แล้วก็ขิงนิดนึงแล้วก็
ครับ
ผิวมะกรูดนิดนึง
ผิวมะกรูดครับเดี๋ยวแม่ตำเครื่องแกงครับนี่ครับ
นี่ไก่
ไก่บ้าน แม่สับแล้วเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวมึงแม่ตำเครื่องแกงถ้าเฮาอยู่บ้านเฮาดังเตาถ่านได้เฮาก็
จีไฟ
เอาเสียบไม้จี้ไฟก็ได้นะครับเพื่อความหอมเนาะ
จ้ะ อืม
ถ้าเฮาอยู่กรุงเทพเฮาก็ ร่นเอาก็ได้
ตำ
ขัวใส่กระทะเอา
เราคั่วเอา
ขัวใส่กระทะเอาคือยังแม่ก็
คั่วเอา
ขัวใส่กระทะเอาครับ
เพิ่มความหอม
เพิ่มความหอมครับ แม่ก็ตำครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับเด้อบ่ทันใส่หยังเดี๋ยวจังไปเบิ่งแม่แกงให้เบิ่งแม่ก็ตำไปก่อน แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนี่แซ่บเด้อเนาะ
หอม
ยามไปเกี่ยวข้าวเนาะเฮาว่า ใส่หน่อไม้ส้มโอ้แซ่บ เดี๋ยวอีกจักมื้อแม่สิซุปหน่อไม้ส้มอ่ะเฮาก็มักคือกันเด้เฮ้ย
ฮะ
ซุปหน่อไม้ส้ม
บ่ อืม
ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาไหม
อ๋อ
ใส่น้ำปลาร้าไหม
อืม
แบบเฮ็ด
ใส่ปลาบ่ได้ใส่น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้านำนิดนึงหยอดนึงต้มปลาไหมน้ำต้มปลาไหม
เออเออเออ
นั่นแหละแซ่บคือกัน อันนั้นก็แซ่บครับ
หอมนั่นนะ
ครับเดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง วิถีแบบ คนบ้านๆเฮาเนาะ แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดให้กิน นี่แม่ก็ตำก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งแม่แกงตำเครื่องซื่อๆ เนาะ
มันจะไปแกงกันแล้ว
โอเคครับแม่ก็ตำเครื่อง
เรียบร้อย
เรียบร้อย เดี๋ยวแม่สิไปแกงเนาะ
จ้าไปแกง
จ้ะ ไปเลยครับ
ไปนั่งก่อน
แม่จุดแก๊สแล้วนะครับ แม่ก็ใส่น้ำลงไป ใส่ ลงไปนิดเดียวนะเฮ้ย
จ้าห้าสิบขัวพริกแกงกับไก่
อ๋อแม่ คั่วพริกแกงก่อน โอ้ย หัวติด โอ้หัวติดตา มีน้ำไหมเนี่ย
ไม่มี
เหรอ
ปลาแห้งแล้ว
ไป
ปลาแห้งเลยนะปลา
แม่สิคั่วพริกแกงที่แม่ตำเมื่อกี้
ล้วนใส่กับไก่
ล้วนนั่นแหละบ่แม่นผัดเนาะ
เอออันนี้คั่วแบบบานๆห้ามบ่ใส่น้ำมัน
ถ้าเราไปอยู่ทุ่งอยู่ท่าบ่มีน้ำมันเราก็ต้องคั่วใส่
เฮ็ดแบบ
น้ำ
บานๆ
มันก็หอม หอมคือกันครับ ผักอยู่บ้านเรายัง เนาะ หอม เอาไก่ลงไปครับ
ไก่ให้มันสุกก่อนจั่งใส่หน่อไม้ส้ม
ไก่บ้านนะครับ
แบบโบราณนะ
สีสัน
อันนี้แบบโบราณเลยเด้
จ้ะ
ใส่พริกจี
ใส่พริกจีใส่พริกขัวเอาก็ได้ เราก็มาประยุกต์ใส่ของเราได้ครับ โอ้
เติมน้ำปลาไป เพราะว่าหน่อไม้ส้ม มันสิเค็มอยู่แล้วเราเติมจักหน่อยไปก่อนแล้วจั่งชิมเบิ่ง
เติมน้ำปลาลงไปครับ แม่ก็บ่ได้ ถึงกับหลายเนาะ
อืม
เพราะว่าเราต้องเผื่อว่า
เพื่อหน่อไม้ส้มนำ
ต้องไม่สมเฮานำ
ชูรสนิดนึงก่อน
ชูรสนิดหน่อยครับ
ใส่มันสิได้เข้ากับเนื้อไก่นะ
จ้ะ
มันก็เลยผัดใส่เลย
มันจะได้เข้ากับเนื้อไก่แม่บอก
มันใส่ไปนิดนึงก่อนเดี๋ยวพอเราจะเอาใส่ น้ำปลา ใส่ หน่อไม้ส้ม
ใส่หน่อไม้ส้มครับ
ก็คั่ว
หอม
คั่วให้มันเข้ากัน
หอมมาเฮ้ย คั่วไปก่อนครับ
เข้ากันแล้วเราก็มันไก่สุกใหม่นี่แล้วเราก็ สิเติมน้ำไปนิดนึงเพราะว่าให้
เมื่อกี้แค่คั่วเลยนะบ่ทันใส่น้ำบ่เฮ้ย
บ่ใส่น้ำนิดเดียว
ใส่น้ำนิดเดียวนึงครับ
คั่วให้ไก่สุก
จ้ะ
จึงใส่หน่อไม้ส้มไปก็คั่วให้มันเข้ากัน
เบิ่งเนื้อไก่ก่อน
เดี๋ยวเราสิเติมน้ำบัดเติมน้ำให้หน่อไม้ส้มสุกเราก็จะ
ช้าๆมันนี่
ปรุงรสอีกเทื่อนึง
ครับ
มันเราสิบ่ใส่น้ำบ่หลายใส่น้ำคลุกคลิก
นี่แม่ คุกคิก
อืม
เป็นแกงแบบคุกคิกเนาะ
อืม
พอได้จำ
เออบ่ได้ใส่น้ำหลาย
บ่ถึงกับได้สดแม่นบ่เฮ้ย ได้จำแบบ
เอออุจุสดก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน
นะ อุจุ เดี๋ยวปิดฝาไปก่อนนะครับเดี๋ยวแม่สิมาเอาใส่
อย่าลืม
ตะไคร้ลงไปเลย
เนาะใส่ก่อน
มันจังหอมตะไคร้
ตอนนี้ก็ใส่เกลือ
พออุจุนะครับเดี๋ยวแม่สิปิดฝาไปก่อนนี่ น้ำพอท่วม เนื้อไก่ เนาะ
อืม
ปิดฝาไว้ประมาณจัก3
ได้โดนเติบเพราะว่าหน่อไม้ให้แม่หน่อไม้ส้มสุกนำ
อ๋อ ประมาณจัก5 นาทีได้บ่เฮ้ย
ได้
เอาประมาณจัก5 นาทีครับเดี๋ยวจึงมาเปิดมึงเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะปิดฝาไว้ก่อน
ครับปิดฝาไปก่อน
เดือดบึกๆ
ครับเดี๋ยวเบิบจึงมามึง โอเคครับ หลังจาก5 นาทีผ่านไปเดี๋ยวแม่จะมาเปิดให้มึงโอ้โห
โอ้ย จะเติมนี่ลงไปนะ
เมืองสีสันเดือดบุบบุบแม่ก็เติมผักอีตูกับหอมลงไป
แล้ว ต้นหอมลงไป
ครับ สวยงามหอม หอมหน่อไม้ หน่อไม้ส้มเนาะเฮ้ย
หอมกลิ่นหน่อไม้ส้มเนาะ
กินหน่อไม้ส้มออก
เพราะว่าเราบ่ได้ใส่อันนี้หลายเราเผื่อหน่อไม้ส้มเค็มเนาะ
จ้ะ หอมไก่บ้านพร้อมครับ มีผักอีตูเพิ่มสีสันหน้าตากับความหอมสมุนไพร จนโดนได้กินเทียเด้นี่
เนาะ
ถ้าคนมาอยู่กรุงเทพกรุงไทยอ่ะโอ้ย บ่คิดพ้อเมนูนี้เลยแหละครับ
เนาะ เขาเมียบ้านเขาจังได้กิน
ถ้ากลับบ้านก็สิกินต้มไก่ อย่างแท้เนาะ
อืม
นึ่งไก่ ต้มไก่นึ่งไก่ลาบไก่ลาบเป็ดลาบนั่นไปเนาะ
อืม
คงสิบ่ได้กินเมนูแบบ ดั้งเดิมหรอกแกงก็ใส่หน่อไม้ส้มนี่เขาเจ้าคงสิ บ่แกงหรอก
ชิมก่อน
แม่ซิม เป็นไง
โอเค
ฮะ
เติมน้ำปลานิดนึง
เติมน้ำปลานิดนึงครับเพื่อความพอดี จะเติมหลายเลยครับเพื่อไว้เฮาไว้ตอนมันเย็นเนาะ
เติมมันเย็นนะ
เพื่อมันเย็นมัน เข้ม
โอเค
ตอนร้อนกับตอนเย็นบ่คือกันเด้
ปิดไฟเลยนะ
ปิดไฟครับ เพราะว่ามันสุกหมดแล้ว
หอม
หอม แม่ก็ตักใส่
ใส่ถ้วยเลย
ถ้วยนี่ครับน้ำมันก็บ่ได้หลายน้ำมันพอเอาจุ
เออ
ครับ พอได้จ้ำ พอได้ซด
ปิดสด
นี่ครับอู้สีสันหน้าตา ไก่บ้านนะครับแม่ซื้อมาจากตลาดนัด โอเคครับไปกินข้าวนำกันเนาะแม่ ตักใส่ถ้วยก่อน
จ้ะ
จ้า สีสันหน้าตาของแม่
มาหู อ้วนห่วยห่วย
ก้นห่วยๆครับ ห่อนๆน้ำไม่ส้มสดๆ ปลอด สารพิษ เพราะว่าเฮ็ดเองครับหน่อไม้ส้ม
อืม
เนื้อไก่ ระวังลิ้นลวกเด้อครับ
ฮ้อนเด้
ฮ้อน เอาก่อน
เดี๋ยวชิมก่อน
ชิมก่อน กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเด้อครับเนาะ
อืม
โอ้ยน้ำลายแตก หิวข้าวเด้บัดนี้ เลิกงานมาเด้อครับเหยียบ5 ทุ่ม ชั่วสิฮอดบ้านเหยียบ5 ทุ่มมื้อนี้
รสติด
รถติดตลาดนัดรถไฟครับ เส้นศรีนครินทร์นี่ติดอัศจรรย์ครับวันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เนาะ
อืม
ติดจนว่า อยากให้เอาหุ่นแล้วครับนี่ครับ
อืม
สวยงาม
หอมผักอีตูเนาะ
แซ่บๆหอมผักอีตูหอมตะไคร้
สมุนไพรครบ
สมุนไพรแบบบ้านๆเฮา โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆ
เดี๋ยวตากล้องสิมากินข้าวแล้ว
เดี๋ยวผมหิวข้าวแล้วบ่แม่นหยังดอก โอเคครับขอบคุณครับไว้โอกาสหน้าแม่สิเฮ็ด เมนูแซ่บๆให้เบิ่งอันใดบ่ถูกใจก็ขออภัยไว้นำครับอันใดถูกใจกดไลค์ให้แม่นำ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายครับ